กับความรัก กับความหวัง กับความฝันที่เคยสวยงาม หมดลงแล้ว ไม่เหลือ แล้ว ไม่มีแม้ อะไรสักอย่าง ทั้งชีวิตที่ทุ่มเท ทั้งหมดใจ นี้ ที่เคยมอบไว้ใน มือเธอ แตกสลายหมดแล้วเธอไม่โทษเธอ เธอไม่โทษใคร ที่ต้องร้องไห้ ต้องบ้าบออย่างนี้ เธอไม่โทษเธอ ที่ปล่อยฉันไว้ ให้ใช้ชีวิตลำพัง ฉันโทษตัวเอง ที่วันนี้ต้องเจ็บ ช้ำเพราะความไว้ใจ
คุ้นหูกันมาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับเพลงความไว้ใจค่ะและวันนี้น้องๆเข้ามาร้องเพลงให้เราสดๆในสตูดิโอด้วยค่ะขอต้อนรับวงโซ-ME-DAY ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเพลงนี้มาประกอบละครก่อนหน้านี้เรื่องเกมริษยาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหโด่งดังมากเอางี้ให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเป็นใครแล้วก็ตำแหน่งในวงเล่นอะไรบ้างเอาใกล้ๆใกล้ๆมือใกล้ๆมือพี่นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีอะไรก็ซัดได้เลยนะฮะ
ได้เลย
เคียงครับ
<laughs> พี่มือไวอยู่แล้ว
เคียงครับผมมือกลองครับ
บีครับลองนำครับผม
ลิฟครับเล่นกีตาร์ครับผม
ค่ะ
เบียร์ครับมือเบสครับผม
อืมค่ะแต่จริงๆในวงนี้มีแค่นี้เหรอไม่ใช่นี่
มีคนหนึ่งครับ
ไปไหนล่ะคะคนนี้ใครเอ่ย
เป็นอาจารย์ครับวันนี้พอดีคุมสอบเด็กวันนี้เด็กสอบก็เลยติดธุระก็เลยมาไม่ได้ครับพี่อ๋ำครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่ำนะคะอืมค่ะก็จริงๆมี5ชีวิตก็
ครับผม <laughs> ห้าหน่วยครับ
ค่ะก็12ปีแล้วใช่ไหมดูตามข้อมูลนี่ทำไมยาวนานมากกว่าที่จะมาอยู่วงนี้ได้
ก็คือจริงๆก็รวมกัน3คนเนี่ยครับคือเรียนมาด้วยกันก็คือเราทำเพลงกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วแต่จริงๆแล้วรุ่นบุกเบิกคือเขา2คนผมมาทีหลังอีก
อ่า ค่ะ เหรอ
ใช่
อ๋อนี่เคียงนี่มารุ่นแรกเลยเหรอ
ครับ
ค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างไม่มีที่เล่นไม่มีเพื่อนคบหรือยังไงถึงต้องมาตั้งวงอะไรกันเงี้ย
ไม่ครับจริงๆจริงๆจริงๆเล่นดนตรีตั้งแต่ตอนเด็กๆครับเล่นดนตรีไทยมาก่อน
อ๋อดนตรีไทยด้วยเล่นอะไรคะ
ใช่ เล่นก็ เรื่อยๆครับ
ตีชิง
ตีชิงอีกแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ก่อนเข้าประตูก็ตีชิงเข้าประตูก็ตีชิง
บอกสิก็บอกไปเลยเล่นอะไร
ก็เล่นพวกแบบว่าขลุ่ยระนาดอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ได้ด้วยเหรอโอ้โหดูหน้าตาแล้วไม่น่าเชื่อเลย
ได้พอได้ แล้วคราวนี้ก็เลยเหมือนครับพอจุดหนึ่งแล้วเห็นแบบรุ่นพี่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเขาเล่นกลองกันเขาเล่นกีตาร์อะไรพวกนี้กันก็แบบ
เออ ครับ
มันดูน่าจะมันกว่านะ
เออ
เราก็เลยดี
ที่
เออ
ไทย
ไทยแบบว่าบางทีนั่งพับเพียบอยู่บ้านแบบว่า
นั่งพับเพียบ อืม
น่าจะเหมาะอะไรกับผู้หญิงมากกว่า
อ๋อ
เราผู้ชายก็เลยเหมือนกับว่าอยากแบบสนุกสนานก็เลยแบบอ่ะชวนเพื่อนแบบไปห้องซ้อมกันอย่างเงี้ยไปลองซ้อมดนตรีกันก็เลยเริ่มตั้งวงมั้งเนี่ยตอนนั้น
อ่า อ๋อตอนนั้นปออะไรคะ
ครับผม ตอนนั้นนะครับม.3 แล้วครับ
มอแล้วเป็นไงคะอีกคนนึงเพื่อนชวนก็ไปเลยเหรอคะ
ไป ก็ไปด้วยครับแต่ว่าก็นั่งดูเขาเล่นกันในตอนแรก
อ๋อคือเราไม่ได้มีพื้นฐานทางดนตรีสากลเลยใช่ไหมอย่างลีฟเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
มีแนวอะไรก็นี่เขาเล่นดนตรีไทยมาก่อนนะลีฟเล่นอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่ได้เล่นอะไรเลยครับก็อยู่ๆก็จับกีตาร์ก็เล่นเลย
เหรอโอ้โห
ครับผม
มีแต่ก่อนเป็นนักกีฬาฟุตบอล
สุด ประกอบเป็นนักกีฬาด้วยเล่นอะไรนะครับปิงปอง
เป็นนักกีฬาเกี่ยว เป็นฟุตบอลครับผม
ฟุตบอลเหรอ
ยิมนาสติก
เราเป็นแนวในร่มตลอดเลยนะ แล้วน้องคนสุดท้องเนี่ยน้องเบียร์มาตอนไหนคะเนี่ย
พอดีผมมาเจอกับพี่เคียงที่มหาลัยครับตอนช่วงปีหนึ่งครับตอนนั้นพี่เคียงก็จะปีสามแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะเจอคนที่ชักชวนอีก
ครับผม ชักชวนครับผม
โอ้นี่เรานี่ได้แล้วเนี่ย
ดูหน้าตาครับดูหน้าตาไว้ก่อนเล่น
เห็นอย่างนี้เป็นหัวหน้าวงนะฮะเนี่ย
นี่เหรอคะโอ้โหตายแล้วโอ้ยแป้นจะแตก
ครับผม
ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวใหญ่สุดครับเลยเพื่อนเลยให้
อ๋อก็สรุปแล้วในวงนี้ก็เรียนจากอัสสัมชัญกันเกือบทั้งหมดใช่ไหมคะที่เรียนที่เดียวกัน
ใช่ มีพี่อ่ำจะเรียนเซนคาเบียนครับ
เป็นทะเบียนอ๋อค่ะแล้วก็รวมตัวกันแนวเพลงเขาบอกว่าฟังแล้วก็แปลกๆหูนะคือมีความเป็นร็อกมีป๊อปร็อก
แปลก
ด้วยอะไรด้วยเนี่ยอยากจะบอกถึงของเราไหมว่าเป็นแนวไหนกันแน่
ใช่
คือจริงๆเราไม่อยากจะจำกัด
อืม
แนวทางของเพลงมากนักคือเราเอาพื้นฐานว่ามันเป็นเพลงร็อกดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เอากลิ่นอายของดนตรีแนวอื่นๆมาผสมบ้างแล้วแต่
เออเออ
ตามว่าอยากให้มันเป็นยังไง
อื
ใช่ซึ่งเราเรียกมันว่า
ม
วาไรตี้ร็อก
ออตี้
วาไรตี้ครับ
นั่นก็คือ
เรียก
safe safe เลยครับ
มั่วนิ่มนั่นเองใช่ไหม
มันเป็น พูดให้ดูดีเข้าตัวไว้ก่อน
แล้วแต่ละคนนี่ก็มาทำสายอาชีพดนตรีเป็นหลักอย่างบีนี่ก็เล่นดนตรีด้วยใช่ไหมคะกลางคืน
ครับก็จริงๆเราเล่นมาตั้งแต่สมัยเรียนปีหนึ่งแล้วครับ
อ่า
เรียนปีหนึ่งที่มหาลัยก็เล่นดนตรีมาเล่นกลางคืนมาเรื่อยๆครับคือเล่นเป็นอาชีพไปเลย
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เห็นว่าเรียนสถาปัตย์
ครับก็
ที่ธรรมศาสตร์ด้วยนี่
จบมาก็ทำงานอยู่ประมาณ2 ปีครับแล้วก็
ค่ะแล้วยังไงต่อ
เล่นดนตรีสนุกกว่า
เออ
ก็เลยเล่นดนตรี
<laughs> เพียงนะคะ
ผมก็ทำธุรกิจที่บ้านครับ
อ๋อเก็บค่าแชร์
แม่ไม่ให้บอกฮะ
อ๋อ
แม่บอกตั้งแต่ตอนป.1 แล้วบอกว่าเนี่ยเวลาไปโรงเรียนห้ามบอกเพื่อนนะว่าทำที่บ้านทำอะไรเดี๋ยวเพื่อนเขามาขอตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับที่บ้านรวยพอมีฐานะ
เออเออ อ๋อก็เป็นนายหน้าเงินกู้นั่นเอง <laughs> นี่เขาเรียนจบปริญญาโทแล้วนะเนี่ยนี่คือความเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะดูท่าทางเป็นเด็ก
ครับจบโทครับ จริงๆผมน่าจะไปนั่งตรงนู้นมากกว่า
ไม่ ใกล้มือพี่ไง
อ๋อ
ชารีฟนะคะชารีฟเจอมิเชลนี่แล้วยังไงบ้างคะ
ก็
เอาเปล่าค่ะเรียนตอนนี้หรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ด้วยครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นธุรกิจของตัวเองครับผม
ทำอะไรครับ
บอกได้ไหมเปิดเผยได้ไหมที่บ้านคุณแม่บอกว่าได้อ๋อได้
เปิดเผยได้ผมเปิดเผยได้ครับผมไม่ได้ปล่อยเงินกู้หรืออะไรพวกนี้ ไม่ใช่ครับ
<laughs>
แต่ว่าผมทำเบเกอรี่อยู่ครับทำขนม
ทำเบเกอรี่เลยเหรอโอ้โหเหมือนรู้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วยไปด้วยเลย
ทำขนมปังอะไรเงี้ยเหรอ
ผู้ชายขายเค้ก
ทำเค้ก
เป็นผู้ชาย ใช่ครับเป็นผู้ชายขายเค้ก น่ารักน่ารัก
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นผู้ชายน่ารักครับ
ทำเองป่ะ นวดแป้งเข้าเตาอบแต่งหน้า
ก็ทำเองตั้งแต่ ขั้นแรกยันจบเลยครับ
จริงเหรอยัน
แล้วก็ไปส่งเองด้วยกินเองด้วยบางที
เอาเหรอ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายเลยเดลิเวอรี่เลย
ตั้งแต่ปลูกข้าวสาลีเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ก็เกินไปกว่าจะได้กินตายแล้วดูมีเสน่ห์น่าค้นหาน่าลิ้มลอง
ขอบคุณครับ
มากกว่าผม
ขนมเค้กใช่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่โอเคครับ
<laughs> เมียนะครับทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ธุรกิจครอบครัวเหมือนกันครับขายเสื้อผ้าอยู่ที่ประตูน้ำครับ
โอ้โห อ๋ออยู่พัฒนามาเนี่ยจะแอบไปดู
ครับผม ได้ครับ
<laughs> นะคะดูสไตล์การแต่งตัวแนวมากนะดูดีดูดีกว่าคนริมทั้งด้านพี่
อ๋อขอบคุณครับครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะ เราก็ทำดนตรีกันมาแล้วเกาะกลุ่มกันมา10 กว่าปีอาจจะมาจากอินดี้มาใต้ดินมาก่อนมาถึงวันนี้เนี่ยมีค่ายแล้ว เราเปลี่ยนไปเยอะไหมเราต้องปรับตัวต้องอะไรไหมเอาเคียงถ้าทางหัวหน้าวงน่าจะพูดจามีสาระนิดนึง
เปลี่ยนไปเยอะไหมเหมือนรู้เยอะมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าเล่นดนตรีจริงๆก็ต้องบอกว่าก็สมัยเด็กๆก็ อยากทำอะไรก็ทำเล่นแนวไหนก็เล่นอยากเล่นอะไรก็แบบว่าก็คือชอบความเป็นร็อกอยู่แล้วโดยส่วนตัวทุกคนเนี่ยจะชอบความเป็นร็อก
อ่า ค่ะ
ดนตรีพอแบบเริ่มแต่งเพลงได้ก็จะแต่งแบบว่าเฮ้ยเอามันๆเข้าแรกไว้ก่อน
อื
แต่พอโตมาสักระดับหนึ่งพอเริ่มรู้วัยเหมือนกับว่าพอเริ่มรู้วัยแล้วเหมือนกับว่าพอฟังเพลงไปเรื่อยๆ
ม
คนนี้เขาฟังอย่างนี้นะคนนี้เขาฟังอย่างนี้เราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อเราควรจะฟังมากขึ้นมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ความเป็นร็อกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เลยพอโตขึ้นเนี่ยเราก็เลยเอาแนวหลายๆแนวเนี่ย
อ่า อืม อืม ค่ะ
เริ่มมาผสมกับความเป็นร็อกของเรา
อืม
มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นว่าวาไรตี้ร็อกเหมือนที่โมไว้อะครับ
ค่ะ อ่าค่ะคืออีกชื่อนึงคือจับฉายนั่นเอง
ใช่แล้วพอยิ่งมาอยู่ค่ายเนี่ยมันก็ยิ่งเปลี่ยนไปมากขึ้น
เออ
มันเริ่มมีการเป็นว่ามีโปรดิวเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรากระบวนการความคิดอะไรหลายๆอย่างการจะทำเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมอืม อืม อืม อืม
มันต้องผ่านหลายๆขั้นตอนต้องแบบกลั่นกรองและกลั่นกรองอีกส่งแล้วส่งอีกอะครับบางทีทำเพลงกว่าจะได้อะครับ
เออ เออกว่าจะได้ อืม
บางทีเวอร์ชั่นที่เขาเอาก็คือเวอร์ชั่นที่มันไม่มีอะไรเลย
อ๋อแต่เขาอาจจะดูตลาดแล้วอย่างนั้นใช่กว่าอ๋อจะเอาอย่างมันอย่างดิบอย่างที่เราเคยทำนี่ค่ะประกวดได้ที่2ก็เรียกว่ารองชนะเลิศเนาะเวทีช้างมิวสิกคอนเทสมาแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ลองชนะเลย
The Reality เนาะได้ที่
ครับผม
ครับผม
2มาแล้วนี่ถือว่าฝ่าด่านหินมาเยอะแล้วนะคะแต่วันนี้เราอยู่ในค่ายในสังกัด Do A Dot แล้วน่าจะเป็นอะไรที่มีระบบระเบียบมากกว่านี้
ใช่
ค่ะแล้วยังมันไหมในหัวใจเรายังมันอยู่ไหมเขาไม่ได้จำกัดกรอบเกณฑ์อะไรเราใช่ไหม
ไม่ครับไม่แต่ว่าคือด้วยตามวัยตามอายุแต่ละคนแล้วสังขารถ้าเกิดจะให้ไปมันเหมือนแต่ก่อนก็ไม่ไหวแล้วฮะ
อ๋อก็ตามอายุด้วยชาลี
ขณะนี้นักบอลตอนนี้ยังลงพุงเลยฮะ
โอ้
ขนาดเตะบอลอยู่
เขาทำเบเกอรี่เขาต้องชิมไงเขาชิมเขากินเค้กต้องชิมใช่ไหมเบียร์
อ๋อ ชิมเค้ก
ครับ
ที่น่าอ้วนมาก
แล้วผมอ้วนขึ้นเยอะแล้วครับเนี่ยแต่ก่อนผอมมาก
ค่ะ แต่ว่าบีตอนนี้เราก็ยังไม่ได้หยุดแค่เพลงแรกซิงเกิลแรกเราก็มีซิงเกิลต่อมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ทำงานเพิ่มเติมมาเรื่อยๆครับ
วันนี้ไม่ได้มาเพลงเดียวแน่ บีเรามีเพลงอะไรที่ซิงเกิลใหม่ๆสนุกสนุกมาฝากกันด้วยใช่ไหม
ครับวันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากกันครับเธอคือใครครับ
อ๋อ
เป็นเพลงแบบว่าเป็นป๊อปร็อกแบบเด็กๆเลยครับ
ย้อนยุคย้อน
ใช่
น่ารักน่ารัก
วัยไป
เหมือนแบบว่าสมัยแบบ
นิดนึง
ใส
วัยรุ่นกันเลยครับ
อ๋อก็รุ่นพี่สิ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับถูกต้อง
รุ่นพวกเราด้วย
ใช่ถูก
สนุกสนุกใช่ไหมคะแล้วต้องไปเป็นอะไรประกอบละครอะไรอีกไหม
ครับผม อันนี้ประกอบซี
ประกอบซีรีส์
ซีรีส์ของทาง
รีส์ซิทคอม
ซิทคอม
ซิทคอม
Love Blood ครับจัดรักให้ตรง
เริ่มปัด
อ๋อ
กรุ๊ปของทาง
ค่ะ
ใช่ครับ
ช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์เหมือนกัน
เอ๊ะจะเป็นยังไงเราต้องฟังกันดีกว่าเนาะแต่ก่อนจะฟังถ้าคนอยากดาวน์โหลดเพลงอยากจะฟังเพลงหรือติดต่อพวกเราไปที่ไหนกันบ้างคะ
อ๋อเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับที่นี่ครับดอกจัน499216นะครับ
อืม
สมก็เป็นพ่อค้า
ใช่ครับ
<laughs> นอกจากขายเบเกอรี่แล้วเนาะ
มี2เพลงแล้วทั้งความไว้ใจแล้วก็เพลงเธอคือใครเลยครับ
อ๋อสองเพลงได้เลยใช่ไหม
ดอกจัน 499216
ครับ
โอเคอย่าให้เสียเวลาเลยอยากฟังเพลงละเดี๋ยวจะ
ใช่ครับ
ครับ
ได้ครับ
คอยแอบแดนข้างๆเวทีดีกว่านะ
ได้เลยครับ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นฝากเวทีด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยโซโล่
ขอบคุณนะครับ
แค่เพียงได้มองสบตา แค่แรกเจอหัวใจ ผวา แค่ได้เห็นว่าเธอเดินมาก็เพลอตามไป อยากลองพูดคุยกับเธอ ไม่อยากเพียงแค่พร่ำและเพ้อในใจอยากจะรู้ที่จริงนั้นเธอเป็นคนยังไง โอ้ ต่ำๆก็ฟ้าประพาเป็นเพียนหรือว่าเธอเป็นคนเคร่งขรึมเป็นเด็กเรียนหรือว่าขี้งอนต้องคอยต่างง้อวนเวียนหรือเธอติดเกมเป็นเซียน เล่นเก่งกว่าฉัน โอ้อยากจะรู้ว่าเธอชอบไปที่ไหนอยากจะรู้ว่าเธอชอบทำอะไรอยากจะรู้ว่าเธอจะมอง คนอย่างฉันบ้างไหม อยากจะค้นให้รู้ว่าใครคือเธออยากเข้าใจว่าเธอคนนี้นั้นคือใครอยากจะลุ้นว่าเราจะเข้ากันได้ไหม เธอ